คุณธนาธรเนี่ยไปที่ปทุมธานีนะคะอยู่ละแวกนี้แหละปริมณฑลนะคะก็ไปหาเสียงนะคะลงพื้นที่นี้นะคะกับผู้สมัครของก้าวไกลเริ่มต้นจากการปราศัยบนรถแห่ค่ะรถแห่มาแล้วจ้า <laughs> นี่นะคะคุณธนาธรนะคะใส่เสื้อสีขาวนะคะ ก็พูดเปล่าๆอยู่บนรถแห่นะคะที่หน้าท่ารถตู้ต่างจังหวัดตั้งแต่หัววันว่าอย่างนั้นตรงข้ามห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะร่วมกับคุณสกลสุนทรวานิชกิจผู้สมัครสสปทุมธานีเขต4เบอร์5แล้วก็มีคุณเชตวันเตือประโคนผู้สมัครสสปทุมธานีเขต6เบอร์4ก็มีพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาหยุดยืนเกาะกลุ่มฟังการปราศัยด้วยนะคะนี่บรรยากาศนะคะคุณธนาธรเดินทางต่อด้วยรถแห่ผ่านตลาด สะพานฟ้าสะพานแดงไปถึงตลาดจัมโบ้เลยแล้วก็หาเสียงกับคุณชนทิชาแจ้งเร็วผู้สมัครสสปทุมธานีเขต3เบอร์9ค่ะ คุณธนาธรบอกว่าการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศไทยว่าจะเดินไปอย่างไรหลังจาก 17 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่การรัฐประหาร 19 กันยายน 49 นะคะ 14 พฤษภาคมนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดไม่มีช่วงเวลาไหนใน 17 ปีที่ผ่านมาฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะอ่อนแรงทั้งทางการเมืองและทางวัฒนธรรมขนาดนี้ไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนวันนี้เราแก้ปัญหาสำคัญ 2 เรื่องปากท้องและการเมืองไปพร้อมกันนะคะ
โอกาสนี้ขอโทษทุกท่านมาอีกครั้งผมเข้าใจดีว่าทุกท่านเจ็บปวด
ส่วนบัตรเลือกตั้งสสเขตคือสิ่งที่ทำให้เราปฏิบัติได้จริงเพราะอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมาจากจำนวนสสและการได้จำนวนสสเยอะที่สุดก็คือสิ่งที่ทำให้ก้าวไกล ไปผ่านกฎหมายสำคัญฟังบางช่วงบางตอนของการหาเสียงหรือว่าบรรยากาศกันก็ได้ค่ะ
พวกเรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ลูกทุกคนนะคะก็รอติดตามพวกเราได้
หาแบบปะผุไม่แก้ปัญหาแบบขอไปที วันนี้ ไม่มีอะไร มาแลกเปลี่ยน กับคะแนนของท่าน ไม่มีอามิสสินจ้างไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ซื้อเสียง พอมีอย่างเดียว ที่พอจะ แลกกับกากบาทของท่านได้ ก็คือคำสัญญาครับ4 ปีที่ผ่านมา4 ปีที่ผ่านมาท่านคงเห็นแล้วว่าพวกเราไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมที่ไหน มีแต่คำสัญญาว่า ถ้าเรามีอำนาจถ้าเราเป็นรัฐบาล จะไม่เอาอำนาจนั้นมาทำให้ตัวเองและพวกพ้องร่ำรวยขึ้น แต่จะสร้างการเมืองที่ดีที่ควรจะเป็นให้ได้ จะไม่ทุจริตคอร์รัปชันแต่เอาอำนาจนั้นมารับใช้ประชาชน สัญญาแบบนี้ เป็นธรรมไหมครับที่จะแลกกับกากบาทของท่านเป็นการแลกเปลี่ยนที่เป็นธรรมไหมครับ ลองให้โอกาสพวกเราดูครับ ผมถามทุกท่านอย่างนี้ ลองคิดกับคำถามนี้อย่างหนักๆใน19วันที่เหลืออยู่ดู คิดกับมันหนักๆดู กาก้าวไกลทั้งสองใบใช้พวกเราไปทำงานดู ในวันที่14พฤษภาคมท่านเสียอะไรไหมครับ
บางช่วงบางตอนของการขึ้นปราศัยของคุณธนาธรนะคะก็มีผู้คนเขาก็ปราศัยในลักษณะบนรถแห่นะไม่ได้
ค่ะ
อยู่บนเวทีนี่ก็มีประชาชนนะคะสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งนี่ก็ใช้มือถือเดี๋ยวนี้ทุกคนมีมือถือเนาะก็มาบันทึกภาพไปนะคะ นอกจะว่านอกเรื่องก็ไม่ใช่เพราะว่า เป็นผู้สมัครสสกรุงเทพเขต18นะคะคุณธีรัจชัย พันธุมาศค่ะก็เรียกว่าออกมาฟาดปปช.นะคะ
อืม
ก็คุณธีรัจชัยเนี่ยรณรงค์หาเสียงตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะทีนี้ก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนเนื่องจากในเขตของตนก็มีหมู่บ้านจัดสรรจำนวนมากก็ต้องใช้ช่วงเวลาเช้ามืดเพื่อส่งพี่น้องประชาชนก่อนออกจากบ้านไปทำงานนะคะทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่คุณธีรัจชัยเนี่ยพูดถึงนะ เรื่องกรณีศาลปกครองสูงสุดนะคะที่มีคำพิพากษาให้ทางปปช.เปิดเผยรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะที่มีการจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือว่าปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรทราบในกรณีแหวนนาฬิกาเพื่อนจำกันได้ใช่ไหมคะ
ซึ่ง
คุณธีรัจชัยในฐานะอดีตโฆษกกรรมาธิการปปช.ในสภาก็บอกว่าข้อบกพร่องในชั้นการสอบสวนของปปช.คือการไม่ได้ตรวจสอบเชิงลึกนะคะแต่ว่าก็สังคมเนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามปปช.เนี่ยเชื่อง่ายและจงใจเชื่อเกินไปหรือไม่ตนเคยย้ำในสภาแล้วว่าตามหลักกฎหมายมีเงื่อนไขมากมายที่ทำให้สามารถรื้อฟื้นคดีนี้ได้ส่วนล่าสุดที่กรรมการปปช.ประชุมและมีมติเสียงข้างมากว่าจะไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแล้วก็เห็นควรให้ทำหนังสือถึงศาลปกครองสูงสุดทบทวนว่าข้อมูลส่วนใดบ้างที่สามารถเปิดเผยได้และไม่สามารถเปิดเผยได้คุณธีรัจชัยบอกว่าในขณะที่ศาลทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแต่ปปช.ดูคล้ายพยายามประวิงเวลาให้เรื่องนี้ผ่านพ้นช่วงเลือกตั้งไปก่อนหรือไม่เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนเสียงคุณธีรัจชัยกันค่ะ
สำหรับคดีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเป็นคดีที่ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจมานะครับก็เป็นคดีที่เป็นที่สนใจประชาชน หลังจากที่อภิปรายไม่วางใจในสภาผมถูกประท้วง 24 ครั้ง ผมได้ติดตามต่อว่าแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนนาฬิกาเพื่อนนะครับที่บอกว่าเป็นของเพื่อนของเวทวิทย์ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมได้ตรวจสอบไปยังศาล นะครับศาลแพ่งถึงมรดกคดีมรดกของเพื่อน นะครับ ปรากฏว่าในคดีมรดกนั้น นะบัญชีทรัพย์ที่ยื่นทายาทยื่นมาไม่มีทรัพย์มรดกสักเรือนหนึ่ง ทรัพย์นาฬิกาเป็นทรัพย์มรดกสักเรือนหนึ่งที่ยื่นมา และการหลักฐานการแบ่งมรดก ที่มีการแบ่งมรดกของทายาทนะครับไม่ปรากฏมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมตรวจสอบและทางกรรมาธิการปปชในขณะที่ผมเป็นสสอยู่ก็ได้ส่งเรื่องไปยังปปชเพื่อให้รื้อฟื้นคดีใหม่ นะครับเพราะถ้ารื้อฟื้นคดีใหม่ก็จะสามารถตรวจสอบได้ สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องที่เราเห็นในการตรวจสอบในชั้นกรรมาธิการปปชก็คือในเรื่องของการที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเชิงลึกว่าที่แท้คืออะไรบ้างปปชเชื่อง่ายเกินไปเชื่อเร็วเกินไปนะแล้วจงใจจะเชื่อเกินไปหรือไม่ นะครับ
แล้วมันมีแนวโน้มที่จะรื้อฟื้นคดีได้ไหม
ถ้าตามหลักกฎหมายได้แน่นอน นะครับแต่ตอนนี้เหมือนกับว่า จะช้าไปหมดจะประวิงไปหมดจะไม่นำเรื่องขึ้นมาพิจารณาและจะมีเงื่อนไขบอกว่ามันตีความกฎหมายจะรื้อฟื้นได้อย่างไรผมเคยพูดในสภาแล้วก็คือมีเงื่อนไขมากมายที่จะไม่เจอ นะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเรียนก็คือว่าการส่งเรื่องไปยัง ต่างประเทศโดยผ่านอัยการสูงสุดตามพรบความร่วมมือระหว่างประเทศในคดีอาญาพ.ศ. 2535 คณะกรรมการปปชไอ้ปปชยังไม่เคยทำนะครับ เพียงแต่ส่งเรื่องเฉยๆไม่มีอำนาจบังคับเขาก็ไม่ส่ง ข้อมูลนาฬิกาปปชมี serial number คือเลขประจำเครื่องนาฬิกาเรียบร้อยแล้วง่ายมากครับ ส่งไปรู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของนาฬิกาแต่ไม่พยายามทำ ส่งไปอย่างเดียวอันนี้เป็นข้อพิรุธ เรามองย้อนไปอีกนิดนึงครับ ที่มาปปชประธานปปช เคยเป็นอะไรครับรองเลขาธิการฝ่ายการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับคณะกรรมการปปชเนี่ย มาจากไหนครับ มาจากกระบวนการรัฐธรรมนูญ60 ซึ่งมีส่วนที่วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เป็นผู้แต่งตั้งและกระบวนการสรรของพล60 มันเชื่อมโยงยึดโยงกับอำนาจที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยจริงๆอยู่ เรื่องนี้เป็นปัญหาสำคัญหรือไม่ จากกรณีที่ศาลปกครองที่คุณวีระสมความคิดไปยื่นเรื่องที่ศาลปกครองทั้งศาลปกครองสูงสุดสั่งให้มีการเปิดเผยข้อมูล ปรากฏว่าปปชยังมีเรื่องมามีหนังสือมาที่ศาลปกครองบอกว่าจะให้ยังไม่ทราบอีกว่าจะให้ส่งอะไรบ้าง
นี่นะคะคุณธีรัจชัยก็ระหว่างที่ลงพื้นที่หาเสียงนะคุณธีรัจชัยก้าวไกลนะคะก็เรียกว่าฟาดปปช.ก็เดี๋ยวติดตามนะคะคือประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เราก็ติดตามข่าวมาหลายปีแล้วแหละ
ค่ะ
นะในบางคดีที่ ส่งไปยังปปช.นั่นเองนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะไปติดตามข่าวกันต่อค่ะยังคงอยู่กับที่พรรคก้าวไกลนะคะพรรคก้าวไกลคุณผู้ชมเช้าที่ผ่านมานะคะไปกันที่นครราชสีมาค่ะคุณฉัตรสุภัทรวณิชนะคะผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลเขต1คุณผู้ชมปรากฏว่าได้ออกมายืนปราศัยนะคะหาเสียงบริเวณสี่แยกไฟแดง นะคะบรรยากาศก็ถือว่าเรียบง่ายแล้วกันปกติการปราศัยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการปราศัยเราก็จะเห็นมีการจัดเวทีมีการจัดเก้าอี้มีประชาชนมานั่งฟังนะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นการถือโทรโข่งใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็มีทีมงานอยู่ รอบๆข้างนะคะตรงนี้เนี่ยคือสี่แยกไฟแดงถนนสืบสิริภายในเขตเทศบาลนครราชสีมาตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดงที่มีประชาชนเดินทางผ่านเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงเช้านะคุณผู้ชมเพราะว่าประชาชนเองเขาก็ต้องไปทำงานมีบางคนนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์โบกไม้โบกมือทักทายบางคนเนี่ยกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมนะนี่เลยแล้วก็บางท่านเนี่ยเขาก็นะเห็นว่าทางด้านของคุณฉัตรเนี่ยมาพูดถึงนโยบายต่างๆคุณฉัตรนะบอกว่าที่ออกมาหาเสียงบริเวณสี่แยกไฟแดงก็เพื่อตั้งใจจะออกมาอวยพรให้ประชาชนที่เดินทางไปทำงานในช่วงเช้าพร้อมกับหาเสียงไปด้วยโดยในช่วงเช้าของทุกวันคุณฉัตรก็จะตระเวนนะไปตามสี่แยกไฟแดงภายในโคราชนี่แหละเพราะว่าโคราชเองก็มีเรื่องของการจราจรที่หนาแน่นออกไปอวยพรออกไปหาเสียงเป็นประจำสาเหตุที่เลือกบริเวณจุดสี่แยกไฟแดงต่างๆเพราะว่าระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงอยู่นั้นส่วนใหญ่นะคะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลยถือโอกาสนี้เนี่ยใช้ยืนปราศัยพร้อมกับอวยพรให้กับพี่น้องที่เดินทางผ่านไปผ่านมาให้เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีโอ้บีบตรงบีบแต่ทักทายนะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือการออกมาหาเสียงบริเวณสี่แยกไฟแดงเนี่ยทำให้คนที่จอดรถไฟแดงได้ฟังนโยบายหาเสียงไปด้วยและที่สำคัญนอกจากนโยบายใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นเอกลักษณ์จำได้ด้วยนะสิคะจำได้ทั้งนโยบายจำได้ทั้งคนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสีสันนะคะของผู้สมัครสสในพื้นที่ของก้าวไกลนะคะในพรรคก้าวไกลโคราชทีนี้จากโคราช ไปดูกันต่อหน่อยคุณผู้ชมนี่ก็ยังคงอยู่กับพรรคก้าวไกลนะคะ
ค่ะก็เป็นคุณเกตผู้สมัครก้าวไกลนครปฐมเขต1เขาผุดไอเดียพวงมาลัยแผ่นพับเห็นไหมเขาไม่ได้มาขายพวงมาลัยนะ
อันนี้อะไร ค่ะ
เขาไม่ได้มาขายพวงมาลัยนะคะตรงบริเวณแยกไฟแดงตำบลสามควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองคุณจารุพันธ์เพชรดีหรือว่าคุณเกตซึ่งเป็นผู้สมัครสสนครปฐมเขต1เบอร์1ของพรรคก้าวไกลเดินหาเสียงหาหนักอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย
ค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบจะขายพวงมาลัยไม่ใช่นะคะเขาสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะแถวตรงแยกไฟแดงด้วยพวงมาลัยแผ่นพับหาเสียงก็ผู้สมัครท่านนี้บอกว่าการสร้างสรรค์แบบนี้ทำให้ประชาชนสนใจในตัวเธอมากขึ้นนะอยากรู้ว่าในแผ่นพับมีอะไรบางคนก็เปิดกระจกให้กำลังใจบางคนก็ชมชอบความคิดสร้างสรรค์ประชาชนเบื่อการหาเสียงแบบเดิมๆนะคะอยากเห็นความ create ของผู้สมัครว่าจะนำเสนอตนเองผ่านวิธีไหนให้ไม่น่าเบื่อแผ่นพับที่ติดกับริบบิ้นเป็นเพียงแค่พ็อปที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ไม่ได้แจกจ่ายให้กับประชาชนเพราะว่าริบบิ้นที่ติดกับแผ่นพับอาจถูกตีความว่าเป็นการให้สิ่งของกับประชาชนนี่เขาก็ระมัดระวังแต่เขาเอามาให้ดูเท่านั้นเองค่ะ
ก็เป็นสีสันที่รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ